สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน เบิ่งพี่น้องเตาถ่าน <laughs> ถ่านมันแตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อโอนเสร็จแล้วมันก็สิเปื้อนอีกเด้อพี่น้องเด้อโอนสิเสร็จ
สามตัวสามแตก
อืม ถ่านมันแตกพี่น้องเอ้ยนี่ อืม
คุณแม่
อืม หน่อไม้ก็จืดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอนก็สิทำการแกงเด้อพี่น้องเด้อ นี่โอนก็เย็นน้ำออกพี่น้อง เอามืออึลงไปเนาะตัวเฮาสิแกง หมูพี่น้อง เป็นหมูสุกบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย หมูสุกหมูนั่นแหละแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็เทน้ำยะนางลง มันบ่มีกระดูกเนาะพี่น้องอ้อก็เลยใส่ซี้นหมูเอา
กินงูก็ได้มันแซ่บกิน นี่ตรงนี้ตั้งก็
เทน้ำยะนางลง
ว่าเอาแต่ที่เอาไปเนี่ยนะ อื่นเพื่อจะเอาไปโรงเรียน
ใส่แป้งนัวบัดนี้ แป้งนัวพี่น้อง ก็ล้นมัน ตอกปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ยบาด
พอพูดไหม เทได้
ปลาแดกกินก็สิหมดล่ะ
ถือจินมือ
ตองปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ยใส่หลาย มันก็สิเค็มเนาะ มีแต่เราใส่ส่ำนี้ไปก่อนถ้ามันบ่พอเราก็เติม
มันก็พ่อทองบ่วงนะแม่เอ้ย แต่ไปตั้งหลาย แซ่บอยู่
น้องบอลอยากเลยพี่น้องเอ้ยแม่เอ้ยเราอยากกินแกงหน่อไม้โดนแล้วเราบ่ได้กินเราอยากเด้แม่เราอยากว่ะ
เกลือน้ำลายอยู่
เออแม่สิแกงให้กินฮะ
ที่นี่ก็เกลือน้ำลายอยู่
โอ้กลืนน้ำลายอยากแห้งบ่ลูก
เออไปกินหลายมื้อเลย
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะลูกเนาะ ลูกข้อยอยากแกงหน่อไม้พี่น้อง
อยากให้ไปกิน
โอ้ก็สิมาใส่
เออ
ข้าวเบื่อลงไป ไว้ อืม แล้ว เอาแกงหน่อไม้ ก็รอให้หม้อพด ก็ผักผักสะแงงลงแล้ว
มองบุญกินพักกันแดงลุงอยากกิน
อืมแซ่บ เบิ่งพี่น้องผักสะแงงไปเก็บมา สิแกงใส่
ได้กระพดแล้ว
ให้หมักอึสุกก่อนให้หมักอึยังบ่สุก
เออทุกแล้วก็เลือกบ่ทุก
หมักอึกับหมักอึสุกข้าวเบื่อสุกก็โอเคแล้วพี่น้อง อืม มันอร่อยมากเลย หมักอึพี่น้องอ้วนกระปอก พานแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย ปอกพานแล้วเรียบร้อยน้องเนาะ อ้วนว่าสิเฮ็ดอันน่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำหวาน น้องไผ่เอามาให้เด้อพี่น้องเด้อ เมียบ่ทำเอามาให้ ก็เลยปั้นให้ สาวน้อยนำแหน่ ให้อัน เบาเล่แหน่ที่ว่า เบาเต้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกนำ เฮ็ดต้มหวาน
ลูกน้ำน้ำมะพร้าวเอาไว้กิน
ต้มหวานแล้วก็มันเหลือสมมุติว่าเอาเข้าตู้ไว้พี่น้องต้มหวานเนาะ
แม่
ถ้ามันเหลือมันหลายหั้นนะ แบ่งแล้ว แบ่งให้อาน้านำแหน่คันสมมุติว่าเฮ็ดแล้ว มันหลายอย่ามันหลายพี่น้องเพราะว่า สิใส่สังคูนำ
แม่
อืม
น้ำมะพร้าวสิ น้ำมะพร้าวเอาไว้กินบ่
ข้าวมันบ่อยากแซ่บเลย
บ่มีรสตัวที่แซ่บแห้งนะ
อืม
บ่มีรสตัวที่หวานมีแต่เครื่องปรุงแหละ ปรุงมันต้องหวานมันก็ปรุงนะ
ต้มหวาน
ไม่เอาแกงหน่อไม้
ฝนก็เซาตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเป็ดก็เปียกมากพี่น้องฝนตกบัดนี้ ฝนมันเซาตกแล้วก็พากันมาใจอีกคนแล้วบัดนี้ เป็ดพี่น้อง นี่พี่น้องฝนสิตกจักมื้อเด้เนาะฝนนี่เนาะ
ตกมาเลย
ไอ้หน้าก็เลาะๆแลๆอยู่ในเรือนพี่น้องเหงาเลยลูกเมียบ่อยู่นำพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นอุ่นไปบ่เต้อยู่กับลูกอะ เราก็สิคือกับไอ้หน้าแหละเหงาเด้พี่น้องเอ้ย อืมจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวมีค่าใช้จ่ายหลายบัดนี้เราก็ต้องได้ไปหั้นแหละอ้นก็ สิได้ไปคือกันนี่แหละคันไปก็สิเอาผัวไปนำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผัวบ่ไปนำมันก็บ่เป็นแล้วเว้าผัวเมียมันต้องไปนำกัน เพราะว่าขนาดผัวเมียไปนำกันก็ยังได้ปะกันเด้พี่น้องเอ้ย ก็ย้อนที่แบบว่าผัวเมียแยกกัน เบิ่งหม้อหน่อไม้เฮา พดคักปานหยัง พดเรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้นะ ตักฟอบออกนี่มันเป็นฟอบ ไอ้หน้าก็บ่อยู่เฮือนซ้ำไปซะแล้วขี่รถตืดไปแล้วว่าสิแบ่งแกงหน่อไม้ไปให้
เนี่ย แล้วก็ลงไป
นั่นแหละขี่รถตืดออกไปเลย
ลงไปอยากไปประตูเลย ตอนนี้
ทันแล้วเราออกเฮือนไปแล้วก็ใส่กระแจหัว
อยากไปแล้วก็บ่ได้แล้วอันนี้ใส่กระเจียหัวนะแม่
แบ่งไว้แล้วมาก็จึงเอาไปให้แล้วลูกแบ่งใส่ถ้วยเมี่ยงก็ได้
โอ้ยแล้วก็มา
โอ้เหนียวคักอะไรพี่น้อง เก็บผักสะแงงลงไป ใส่ไปเป็นสวนเลยนะพี่น้องผักสะแงงค่ะมันบ่อึดนะ
ทุกจะ
แล้วเตรียมตัวเสร็จโต๊ะเลยบักหลาหิวข้าวเลยพี่น้องลูกชายพากัน ข้าวเช้าเป็นข้าวเพลเนาะเอาเผื่อเห็ดหันเห็ดนี่สิแกงแต่เช้าแล้วพี่น้องเผื่อไปฮักเผื่อมาปอกเผื่อมาต้มเนาะพี่น้อง
เอาหมูปลามันกินออกมันกินเลยนะแม่นะ
กินสีสวยๆกินสีหิวๆมันจึงแซ่บจึงอร่อย
เอาหมูปลาออกมันกินเลยนะแม่
เออเอาหมกปลาออกมาเลย ถ้าวันแบกหมกปลา
ก็ออกมาให้
เหนียวขักอันนี้
ผักมันตึ้งเลยนะ
ลูกชายเขาก็เสร็จโต๊ะแล้วหิวข้าวแห้ง เสร็จอยู่บ่อันซักอยู่บ่ส่งอันนั้นเนาะแม้นมันมีแต่ขี้ถ่าน
ผมบอกเลยผม
เป็นหยัง
กินกาแฟแบบ
<laughs>
เอาตัวหักละ
ออโต้หากันนอนพี่น้องเฮ็ดหยังแหละนี่ฮะ
เมียมันมันสีหักแต่มันสีแกะมันจะกินบ่ได้แรงไทย
อ่ะเซ็ตเซ็ตเซ็ตได้กินข้าวเด้อเจ้าจะอาบน้ำนุ่งเครื่องมากินข้าวกันหนู เอาพี่น้องเวลาไปก่อนคลิปนี้พอกับคลิปหน้าน้องบอนบายลูก
บาย